สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้ค่ะ สิพาพี่พาน้องมากินกุ้งฝรั่งนะคะ เขาเอิ้นอีหยังเกาะ ถ้าภาษาฟินแลนด์เขาเอิ้น rapu นะคะ กุ้ง rapu นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็นกุ้ง เครฟิช เด้อค่ะนะคะ อันนี้สาวไก่ไปซื้อมาค่ะ กล่องละกิโลนะคะ กล่องหนึ่งก็ประมาณสิบสองยูโรค่ะ ตีเป็นเงินบ้านเฮา ประมาณจักบาทละ ห้าร้อยหกร้อยบาทนี่แหละค่ะ ถ้าสาวไก่คิดบ่ผิดเด้อค่ะ มื้อนี้สาวไก่ก็ไปซื้อ หมักพริกค่ะหมักพริกเคียบ้านเฮานะคะเนาะนะคะ แพ็คนี่สามบาทห้าสิบเด้อค่ะ ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณ ร้อยสามสิบบาทเด้อค่ะพี่น้อง น้อยๆนะคะ ร้อยสามสิบบาท อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเด้อค่ะมื้อนี้สิมากินกับผักบุ้ง ผักบุ้งก็ประมาณร้อยร้อยหกบาทร้อยเจ็ดบาทเด้อค่ะ ตีเป็นเงิน ไทยเด้อค่ะ ถ้าเป็นเงินยูโรก็สองบาทแปดสิบหกเซนต์นะคะ นะคะ นะคะเบิ่งน้ำจิ้มสาวไก่เฮ็ดค่ะ สาวไก่ตำบักพริก ใส่บักนาวใส่น้ำปลาชูรสซื่อๆเด้อค่ะสาวไก่บ่ได้ใส่น้ำตาลหรือบ่ได้ใส่อย่างอื่นเลยเด้อค่ะเพราะว่าสาวไก่มักแบบนี้เลยค่ะ นะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะ แต่ว่าฟินแลนด์มีบ่จ้ามีคือกันเด้อค่ะสาวไก่ว่าสิลองไปหาเบิ่งอยู่ค่ะ ช่วงนี้เพิ่นอนุญาตให้จับแล้วเด้อค่ะ ต้มยำก็แซ่บค่ะนะ เป็นกำลังแรงใจให้อัน คนไทยผู้ที่ว่าเพิ่นมาเก็บหมากไม้เด้อค่ะเนาะ แต่ละตนเพิ่นอยู่ดอกปีน่ะ หมากไม้ก็บ่มีแล้งก็แล้งค่ะแล้วมาเจอฝนอีกแต่ละตนเพิ่นอยู่ค่ะ เก็บหมากไม้น่ะว่าบ่มีก็ว่าหนักพอแห้งแล้วค่ะพี่น้องยังมาเจอแบบฝนตกแบบเบิดมือเบิดค่ำสิค่ะลำบากค่ะ จังไดก็เป็นแรงเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นเด้อค่ะเนาะ ให้เพิ่นได้หอบเงินกลับบ้านเฮาได้หลายๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินนะคะบางคนเพิ่นก็กู้หนี้ยืมสินมาเนาะค่ะเนาะ แต่ที่ตูนเพิ่นอยู่ดอก แต่ก็สู้ๆไปละค่ะดีกว่าหาเงินอยู่บ้านเฮาอยู่ค่ะพี่น้อง คนไทยเฮาขยันอยู่แล้วจ้ะ จังไดก็ซ้ำนะคะพี่น้องช่วงนี้นะมันเก็บยากอีหลีค่ะมันตะละตูนเพิ่นอยู่ ถ้าเพิ่นได้ราคาหมากไม้ดีก็สิดีใจนำเพิ่นอยู่เด้อค่ะเนี่ย เก็บหมากไม้ตากฝนทรมานสุดๆเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งมดทั้งยุงก็หลายค่ะ เพื่อที่ได้ หมากไม้ก็ทั้งแต่บ่มีบัดเนี่ย แต่ตูนเพิ่นอยู่ เป็นกำลังแรงใจให้คนไทยทุกคนที่มาเก็บหมากไม้อยู่ฟินแลนด์นะคะเด้อ ขอให้ทุกคนได้เงินหลายๆนะคะ ผู้ทั้งบ้านเพิ่นก็รอใส่เงินนำอยู่นะคะเนาะ แกะจั่งซี้เด้อค่ะนะ สาวไก่ก็บ่ค่อยเก่งหรอกค่ะนะ หัวเรากินที่หลัง นะคะ มันดีดีค่ะช่วงนี้ มันเป็นฤดูกาลของมันนะคะ เป็นฤดูกาลของกุ้งอันนี้ ลองกินไหมเนี่ย สาวไก่ว่ามันรสชาติคือจังอันปูเนาะค่ะนะ ตัวมันคือกุ้งอยู่ค่ะ แต่ว่ามันรสชาติเป็นปูเลยค่ะนะ มึงค่ะ เผ็ดเผ็ดน้ำจิ้ม มะขาวแล้วค่ะแซ่บๆพี่น้อง อืมบางพี่น้องมึงตัวนี้ค่ะ มันดีดีอู้มันย่อย สาวไก่เหลียวเบิ่งบรรยากาศของน้องโอ้ ฝนตกเบิดมือเบิดค่ำ คิดน้ำซุ้มเก็บหมากไม้ละตูนเพิ่นจ้ะ ยุงกัดทำเป็นไร ทั้งเหลียกทั้งยุง หมากไม้ก็แห้งแต่บ่มีบัดเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องมันดีดีจ้ะ อืม นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ตัวน้อยแท้นะ เอาไปเฮ็ดต้มยำกระแซ่บด้วยนะคะนะ เดี๋ยวไปข้างนอกฝนตกบดมือด้วยค่ะนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกสอง อีกสองสามมือเห็ดก็ออกค่ะ สองสามมื้อที่สาวไก่พาไปหาเก็บเห็ดค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ เอาละค่ะเบิ่งมันค่ะ เต็มเลยค่ะช่วงนี้นะคะมันเป็นหน้าฤดูกาลของมันเนาะค่ะ ตอนสาวไก่หนึ่งสาวไก่ใส่เกียร์น้อยนึงเด้อค่ะแซ่บๆ สาวก็ที่บอกเรื่องตลกให้ฟังค่ะ หมู่สาวไก่ว่า เบิ่งคลิปสาวไก่น่ะฉันอยากอายอยากอายว่าซั่นค่ะเราอยากอายแทนเนาะค่ะ บ่เคยเห็นกันเฮ็ดจักเที่ยเนาะ พากันเว้ากันแล้วหัวกันนะคะ หมู่ก็ได้หมู่ก็เขินแทนนะคะ แนวอยู่นำกันมาหลายปีก็บ่เคยพากันเฮ็ดแบบนี้จักเที่ยเนาะค่ะเนาะ อยู่ๆสาวไก่ก็มาเฮ็ด YouTube นะคะพากันหัวกันว่าซั่นค่ะ สวนกันค่ะ สอนกันเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ค่ะพี่น้องเต็มหัวแต่หัวค่ะ สอนกันเบ้า <laughs> มันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงนะคะ สำหรับสาวไก่เนาะ เฮ็ดไปม่วนไปค่ะ ถึงอยากหัวเจ้าของ ถึงหมู่กับเคียอยู่ข้างหลังเต็งหัวเต็งหัว ย่างไปนำกันหัวขวนซักซักกันงอบๆค่ะ อัด วิดีโอ หมู่กับเคียสุดฤทธิ์เด้อค่ะอืม หมู่ว่า สิพยายามเปิดคลิปสาวไก่หลายๆให้ให้สาวไก่ได้ผ่านชั่วโมงเออได้ชั่วโมงผ่านผ่านกด YouTube นะคะไปเตะหัวเตะหัวแล้วว่า เข้าห้องน้ำแล้วก็สิเปิดทิ้งไว้ให้ดอกว่าซั่นค่ะเตะหัวเตะหัวหมู่ก็ได้ เพิ่นก็เป็นแรงกำลังใจดีขนาดเด้อค่ะ อัดเสร็จเราก็พากันเว้ากันหัวกันนะคะเห็นวิดีโอนำกัน เป็นความสุขแบบนึงค่ะ ก็บอกให้เราเฮ็ดนำกลอยู่ค่ะเราก็กำลังเฮ็ด YouTube นำสาวไก่อยู่ เดี๋ยวเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คืนแน่ละค่ะสาวไก่ก็คืน ถามว่าสาวไก่อยากอายบ่สาวไก่ก็อยากอายค่ะอำบ่สาวไก่เว้าตรงๆแล้วค่ะเนาะ เว้าผิดเว้าถูกนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องอยากอายค่ะ อันสมให้แห่งไปเฮ็ดอยู่กับหมู่ค่ะอยู่ในป่าน่ะ อันสาวไก่ก็เป็นผู้ถ่ายวิดีโอเว้าไปหมู่ก็หัวแอ๊ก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 อยู่ทางหลังค่ะเฮาก็แฮ่งแต่อยากอายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปใหม่เนาะค่ะ อันเวลาสาวไก่อัดจังซี่สาวไก่ก็ไล่ลูกไล่ผัวนี่เด้ค่ะเพราะอยากอายเด้พี่น้องแนวเฮาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ เอออยากอายมันเป็นอยากอายจังได๋บุค่ะพยายามบอกเจ้าของบ่ต้องอยากอาย มันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมดาผู้อื่นเขาก็เฮ็ดกันนะคะ อยากอายคือเก่าพี่น้องแฮ่งไปกับหมู่นะคะ สอนกันเว้าเด้อค่ะเตะหัวเตะหัว อืม สอนกันว่าเวลาสาวไก่เว้าแล้วก็อมยิ้มแล้วก็อยากหัวนะคะเดี๋ยวเราเขินอยู่ทั้งหลังคนค่ะ อยากอายเขาเว้าเนี่ย สาวไก่เห็นหมู่อยากอายสาวไก่ก็เว้าบ่ออกค่ะเว้าผิดเว้าถูกเว้าแต่คำเก่าค่ะ คิดบ่ออกอยากอาย แบบนี้สามีสาวไก่นะคะเราเป็นคนที่มักให้กำลังใจเนาะค่ะ เราบอกว่า แรกๆก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวต่อไปต่อมาเดี๋ยวเธอก็เก่งดอกว่าซั่นค่ะ เราก็ได้ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะแล้วแล้วเป็นคนที่แบบว่า สาวไก่เฮ็ดอีหยังที่สาวไก่มีความสุขเราสิบ่ห้ามเลยเด้อค่ะเราสิเฮ็ดเราสิปล่อยให้สาวไก่เฮ็ดค่ะ ลองผิดลองถูกก็ซ้ำสินะคะ ธรรมดาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดคลิปใหม่ <laughs> จังไหนกติชมสาวไก่ได้เด้อค่ะบอกสาวไก่แน่ว่า เฮ็ดจังใดแบบใด อันคนค่อยสิเบิ่งเฮาคนค่อยสิติดตามเฮาเด้อค่ะเพราะว่าสาวไก่ก็ เฮ็ดลองลองเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเบิ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดเบิ่งสาวไก่แล้ว ติชมได้เด้อค่ะสาวไก่บ่เครียดหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเนี่ยก็ ถ้าว่าอัน คนทางบ้านมาบอกเฮาเฮาก็สิบ่รู้เนาะค่ะเนาะ บอกสาวไก่นี่เด้อจ้ะ บางทีอยากอายพี่น้องคิดบอกบอกบอกไปเวียนมาบอกไปเวียนมานะคะ บ่แม่นหยังเด้อค่ะ ถ้าสาวไก่บอกบอกบอกไปเวียนมาบอกไปทั่วที่เพลอายเด้อค่ะน่ะ ยังบ่ทันได้ชินกับ กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างเด้อเด้อค่ะ ถือกล้องไปนี่ เอ่อเห็นคนผู้ใดก็ซ้ำอยู่ข้างๆนี่สาวไก่สิบ่กล้าถ่ายเด้อค่ะ สาวไก่สิแบบ สิหลบหลีกไปซะก่อนค่ะ สาวไก่สิแบบว่าเหลียวซ้ายแลขวาบ่เห็นผู้ใดเราสาวไก่ค่อยสิเฮ็ดค่ะเพราะว่า ก็ยังเขินๆก็ยังอยากอายอยู่เนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้ชินกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างเที่ย เฮ็ดไปลองเบิ่งค่ะพี่น้อง คาเทียผ่านกด YouTube ก็สิดีเด้อค่ะสาวไก่ก็สิดีใจอยู่ดอกค่ะ เฮ็ดแบบนี้มันก็เป็นการท้าทายนะคะ เพราะว่า ตามนิสัยของสาวไก่เราสาวไก่ซี่เป็นคนที่อยากอายอยู่ค่ะ อยากอายบ่ค่อยกล้าแสดงออกดอกพี่น้อง ลองรำทำเพลงเต้นอย่างซี่ก็บ่เคยมีเด้อค่ะ บ่เคยได้เฮ็ดนำเขา อยากอายแล้วค่ะส่วนหลายตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วค่ะ เพราะสาวไก่ไม่เฮ็ดจั่งซี้สาวไก่ก็รู้สึกว่ามันเป็นการท้าทายดีเด้อค่ะ มันเป็นการเอาชนะเจ้าของเด้อค่ะ ปกติสาวไก่สิบ่ค่อยกล้าแสดงออกสิบ่ค่อยกล้าออกความคิดเห็นอิหยังปานใดเด้อค่ะบ่ว่าเฮ็ดงานบ่ว่าอยู่อัน ในชุมชนหรืออิหยังจั่งซี้เด้อค่ะสิเงียบค่ะ ถ้าเป็นกับหมู่นี่ต้องเป็นหมู่สนิทแท้ๆค่ะสาวไก่ก็สิเว้านำเพิ่นจั่งซี้นะคะ มันก็เลยพอสาวไก่มาเฮ็ด YouTube สาวไก่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออสาวไก่ก็กล้าอยู่เป็นบางเรื่องเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกนี่ก็บ่กล้าเด้อค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนประเทศบ้านนี้นะคะ ไปถ่ายเห็นหน้าเขาก็บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าอ่าเขาสิถือบ่ขนาดเด้อค่ะ ถ้าเราบ่ได้ขออนุญาตเขา ขนาดปู่ย่าสาวไก่นะคะ ที่ที่สาวไก่ถ่ายลงนะคะ สาวไก่ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อค่ะ ถ้าบ่ขออนุญาตสาวไก่สิบ่เอาลงเลย แม้กระทั่งลูกกับผัวคือกันค่ะ ก็ต้องขอซะก่อน เพราะว่า ถ้าเพิ่นบ่ได้เต็มใจแล้วเพิ่นเห็นเราเอารูปเพิ่นไปลงสิเพิ่นอาจสิเอาเรื่องเราได้เด้อค่ะ ถึงสิเป็นคนในครอบครัวเจ้าของก็ตามเด้อค่ะ นั่นแหละค่ะ คือคือก็ต้องระวังคือกัน จั่งซั้นก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ มีอิหยังก็ติชมสาวไก่ได้เด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ